สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตั้งกรรมการสอบสี่บิ๊กตำรวจ ด่วน ตั้งกรรมการสอบสี่บิ๊กตำรวจ ชุดคลี่คลายคดีแตงโม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตั้งพลตำรวจเอกมนตรียิ้มแย้ม เป็นประธานสอบสี่นายตำรวจ ตั้งแต่ผบชพหนึ่งยันผกกเมืองนนทบุรี ชุดคลี่คลายคดีแตงโมแล้ว หลังอัจฉริยะยื่นหนังสือร้องเรียน อ้างการทำคดีทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหาย วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีหนังสือคำสั่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ สองหนึ่งเจ็ดทับสองห้าหกห้า ตั้งกรรมการตรวจสอบวินัย พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ผบชพหนึ่ง พลตำรวจตรีวสันต์ เตชะอัครเกษม ผบกสสพหนึ่ง พลตำรวจตรีไพศาล วงศ์วชรมงคล ผบกจนนทบุรี และพันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิต ผกกสภ.เมืองนนทบุรี ชุดคลี่คลายคดีการเสียชีวิตปริศนาของนางสาวภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์หรือแตงโม โดยมีพลตำรวจเอกมนตรียิ้มแย้ม ที่ปรึกษาพิเศษ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการ รองจเรตำรวจแห่งชาติ สบสาม ปฏิบัติราชการ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สำนักงานที่ปรึกษาพิเศษ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานตรวจสอบข้อเท็จจริง สำหรับการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบวินัยตำรวจพหนึ่งทั้งสี่นายดังกล่าว สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้เข้ายื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง เพราะเชื่อว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทั้งสี่นายดังกล่าว สร้างความเสียหายให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนื่องจากไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้องและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ไม่กระทำการรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิดเท่าที่สามารถจะทำได้ ในการพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริง หรือรู้ตัวผู้กระทำผิด และนำข้อมูลเท็จ หรือพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ เข้าสู่สำนวนการสืบสวนสอบสวน รวมถึงไม่ทำคดีชันสูตรการตาย และไม่มีการตรวจสารเสพติดบุคคลต้องสงสัยบนเรือ จึงเป็นที่มาของการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบดังกล่าวขึ้น เพื่อพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริง และเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ